อันนี้จะเป็นสวนยางอีกที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเขตแดน อันนี้ก็คือจะเป็นหลักเขตแดน หลักเขตแดนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องซื้อเสามาปักไว้อีก อันนี้ก็จะเป็นสวนยางอีกที่หนึ่ง สวนยาง สวนยาง ไปเลาะดูตาม หลักแดนถึงไหนวะ อันนี้เป็นไร่คนอื่น นี่เป็นสวนยางของเรา ขอบมันจะถึงแค่ตรงนี้ อันนี้คือแดนเราถึงตรงนี้นะ ด้านขอบ อันนี้ด้าน บอล เอาถุงเงินมาด้วยเด้อ ถุงเงินน่ะ ถุงเซเว่นน่ะ เงินอยู่ในนั้น อันนี้ อันนู้นสวนคนอื่น ถึงนี่ อันนี้ เสานี้ เขตแดนของเรา อันนู้นที่คนอื่น ของเราก็จะ อันนั้นด้านขอบ ขอบ นี่ ตรงนี้ นี่ อันนี้ด้านนี้ นี่ หลักแดน ตรงนี้ อันนี้สวนยางเรา นี่ เสาแดน หลังนู่นของคนอื่น อันนี้รองแดน อันนี้ของเรา ของเราก็จะยาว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  จะยาว อันนี้ก็ยังเป็นของเราอยู่ ยาว ยาวมาก นี่ สุดตรงนี้ของเรา ก็ตรงมาอีก บอลตามมา เดี๋ยวให้ค่าจ้าง อันนี้ยังต้นเล็กอยู่ นี่ ถึงแล้ววะ ก็ถึงนี่ อันนี้ของคนอื่น นี่ อันนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดนอีกฟากหนึ่ง นี่ แล้วก็จะไปสิ้นสุดตรงนู้น ปะ เห็นปะ จุดสิ้นสุดอยู่ไกลมาก ขี้เกียจเดิน ไม่เดินไปหรอกจ้ะ ไปไม่ไหว อันนี้ยางเล็ก ไม่น่าโตแล้วเนาะ เสียวงู ไปถึงไหนวะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน ถึงไหนน้อนี่ ด้านนี้ เอาผัว